สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะเข้าสู่ช่อง SGOT LAND กันอีกเช่นเคยครับทุกคนมื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาสปอยการ์ตูนที่ผมแต่งขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งก็คือการ์ตูนตอนผจญภัยแดนพญานาคภาค2ครับซึ่งเป็นภาคต่อจากศึกนาคราชมหาสมุทรนาคีนะครับเนาะซึ่งศึกนาคราชมหาสมุทรนาคีเป็นการ์ตูนตอนที่ผมแต่งอยู่ม.5ครับทุกคน แต่ว่าในครั้งนี้ผมสิมาสปอยเรื่องผจญภัยแดนพญานาคภาค2นะครับเนาะเอาเป็นว่าไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยเริ่มเรื่องจากการที่บอยได้เล่าเหตุการณ์พญานาคว่าเป็นความเชื่อฝั่งอีสาน มีการเกิดบั้งไฟพญานาคขึ้นอยู่ทุกปีเฮ็ดให้ก๊อตคิดถึงท่านราชันนาคาที่อยู่น้ำโขงตรงนั้นบ่ได้เลยเว้าเรื่องราวให้ฟังว่าเจ้าของนั่นไปกอบกู้อาณาจักรต่างดาวนำหมู่บัดบ่เชื่อบาดนี้ตัดปัญหาเลยพาหมู่น่ะไปเบิ่งเห็นกับตาตัวเองซะเลย โดยการโทรหาธรรมทะที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นหมู่ของเขาให้เบิกของจากอนาคตจากวันเล่น่ะให้ไปเที่ยวนำแต่ธรรมทะก็บอกว่า นี่พวกเธอท่านศักดิ์สิทธิ์นะมันจะไม่ลบหลู่ท่านเหรอ ตอนเราเจอครั้งแรกก็เกือบไม่รอด ก็เลยบอกว่าครั้งแรกเราอาจจะโมโห แต่ครั้งนี้เราอาจจะดีใจก็ได้เพราะว่าเราพ้อเฮา ต่อจากนั้นเลยพากันไปหม้องน้ำโขงเราลงไปสำรวจต่างก็พ้อปลาต่างๆมากมายหลายสายพันธุ์และในขณะนั้นเอง ท่านพญานาคราชันนาคากับน้องสาวอนันต์นาคาที่พำนักใต้เมืองบาดาลแห่งนั้น ได้ยินเขาเลยบอกว่ามีมนุษย์ลงมาอีกแล้วน้องสาวเลยว่า ไม่ใช่จะเป็นก๊อตธรรมถะงั้นหรือ น่าจะใช่นะ เพราะไม่มีใครกล้าเท่าสองคนนี้แล้ว ต่อจากนั้นเลยพากันออกไปดู ในขณะที่พวกธรรมถะสำรวจนั่นเอง เบนก็บังเอิญเจอพญานาคตัวใหญ่ลอยเข้ามาใกล้เรือดำน้ำเลยร้องกรีดลั่น ทั้งต้นและบอยเบนเลยสลบลงไปเหลือไว้แค่เพียงก๊อตกับธรรมถะที่เคยเจอมาแล้ว ตัดภาพมาที่ใต้เมืองบาดาล เมื่อเบนต้นบอยรู้สึกตัว ก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในบาดาล และพญานาคก็ได้มีการแนะนำตัวและชื่อ ดังนั้นถือโอกาสธรรมถะเลยชวนท่านไปเที่ยวที่ดาว H2O ในอวกาศ โดยการขี่เรือดำน้ำที่สามารถแปลงเป็นยานอวกาศได้ ต่อจากนั้นเลยพากันไปในทันที ตัดภาพมาที่ดาว H2O พระราชาและพระราชินีกำลังแนมเบิงแท่นรายชื่อเหล่านักรบทั้ง6คนว่าเคยมาซอยกอบกู้อาณาจักรเฮ็ดให้ทั้งสองพระองค์ต่างคิดถึงเป็นอย่างมาก ซึ่งในฉากนี้ก็แสดงเห็นว่าเป็นฉากต่อจากศึกนาคราชมหาสมุทรนาคีซึ่งเป็นตอนแรกของการแต่ง ต่อจากนั้นพวกธรรมทะได้มาถึงที่ดาว H2O และได้บินล่อนเข้าไปในชั้นบรรยากาศได้เห็นความสวยงามของท้องทะเลสีครามสวยงามเหล่านั้น แต่กลับลงบ่เป็นท่ายานอวกาศบ่สามารถเปลี่ยนเป็นเรือดำน้ำได้สาเหตุจากน้ำมันเบิด เช่นนั้นธรรมทะได้ตีกลับอนาคตก่อนขณะนั้นเองท่านราชันนาคากับอนันต์นาคาได้ให้พวกธรรมทะขี่หลังเจ้าของไปจนฮอดอาณาจักรนาคในที่สุด และในเมื่อมาฮอดก็บ่มีคนอยู่และบ่ได้ยินเสียงกะว่าสิฮ้องเอิ้นแต่ย้านเสียมารยาททันใดนั้น พระองค์ทั้งสองก็ได้ออกมาเบิงดังนั้นจึงเป็นการพบกันอีกครั้งในรอบ3 ปี และได้มีการแนะนำชื่อให้เบนต้นบอยที่ยังบ่ฮู้จักให้ฮู้จักว่าเจ้าของชื่ออิหยัง และขณะนั้นเองพระราชาราเซธาราซึ่งเป็นกษัตริย์ของพญาครุฑได้นำสินค้าเป็นของฝากผ่านมาสู่อาณาจักรนาคพอดีเลยลงมาเบิงจนเฮ็ดให้ธรรมทัตตกใจเนื่องจากมาบ่ให้ซุ้มให้เสียงจนเครื่องมือบางอย่างหล่นลงไปในน้ำและต่อจากนั้นก็ได้มีการแนะนำชื่อกันอีกเทื่อหนึ่งก่อนเข้าไปเบิ่งในพระราชวังของอาณาจักรพญานาค พอเข้าไปในพระราชวังก็ได้มีการบอกเรื่องราวต่างๆ ว่าเป็นมาจั่งใด โดยเริ่มต้นมาจากดาว H2O เมื่อนานมาแล้ว ดาวเฮาอยู่ในกาแล็กซีแอนโดรเมดา ระบบสุริยะวาเมลิก มีทั้งเบิดห้าดาว รวมดวงอาทิตย์ หนึ่งในดาวเคราะห์ทั้งห้าเป็นดาวน้ำ ซึ่งก็คือดาวพญานาค ทั่วทั้งดาวบ่มีดินหรือทวีปสักหม่องเลย ความลึกทั้งหมดอยู่ที่ 30 เมตรทั่วทั้งดาว เนื่องด้วยมันเป็นน้ำเลยเกิดสิ่งมีชีวิตแบบใหม่ขึ้นมาก็คือพญานาค ความสามารถพิเศษคือแปลงกายเป็นงูได้ ต่อจากนั้นพวกเขาเริ่มวิวัฒนาการจากน้ำสู่บนบก และสร้างอารยธรรมกลางน้ำโดยการปั้นดินใต้น้ำผสมกับน้ำลายของพวกเขาจนเป็นเมืองขนาดใหญ่ ต่อจากนั้นเลยจัดตั้งเป็นราชอาณาจักร โดยมีประชาชนสนับสนุนท่านอเลมันคาพญานาคขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ต่อจากนั้นก็กลายเป็นราชวงศ์ที่ 1 เป็นต้นมา แต่กระนั้นบ่วาย ก็อดก็ได้สงสัยว่าครุฑถือกำเนิดที่ดาวดวงนี้นำบ่ เฮ็ดให้ราเชทรากษัตริย์พญาครุฑได้อธิบายฝั่งอาณาจักรของเจ้าของว่า ซากหลักฐานจากฟอสซิลใต้มหาสมุทรดาวดวงนี้มีซากต้นไม้ซากพืชอยู่บักหลาย นักวิทยาศาสตร์ทั้งนาคและครุฑได้ทำการสำรวจร่วมกันเพื่อสืบหาความจริงว่ามีซากกระดูกนกใหญ่บริเวณฝั่งอาณาจักรของเขา คือซากกระดูกนกบรรพบุรุษโบราณ โดยสันนิษฐานได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นทุ่งหญ้าป่าไม้อุดมสมบูรณ์ หรือเว้าง่ายๆ แต่ก่อนมีทวีปหรือดินนั่นเอง แต่ด้วยภาวะโลกร้อนเฮ็ดให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย เฮ็ดให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเกิดเมฆฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาบ่ต่ำกว่า 300 ปี จนเฮ็ดให้ฝั่งครุฑต้องสร้างทุ่นไม้ยกสูงเหนือพ้นน้ำ แสดงให้เห็นว่าทั้งสองอาณาจักร อาณาจักรครุฑเกิดก่อน เพราะแต่ก่อนเคยมีป่าไม้ แต่อย่างน้อยๆ ก็ต้องมีประวัติ ดังนั้นต้นเลยถามเรื่องความเป็นมาของชาติทั้งสองชาติว่าเกิดอิหยังขึ้น ดังนั้นอเรมันคากษัตริย์พญานาคจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่า แต่ก่อนนั้น ราเชทรากษัตริย์ครุฑมีน้องชายชื่อครุฑา ราเชทราได้ให้น้องชายปกครองอาณาจักรแทนอ้ายชายชั่วคราว เพราะเจ้าของต้องไปศึกษาดูงานที่อวกาศ เหตุนั้นจึงเฮ็ดให้น้องชายโลภมาก ได้เข้ายึดครองอาณาจักรนาค และได้นำตัวองค์ราชาลงน้ำวนจนทะลุมาที่แม่น้ำโขง จนเป็นเหตุให้เจอพวกก็อดและก็พวกนาคดาวโลก ดังนั้นเลยพากันมากอบกู้อาณาจักรซ่อยกัน แต่นาคครุฑาได้ใช้ตำราเข้าถล่มเมืองจนได้รับความเสียหาย ซึ่งตำรานั้นเอาไว้ใช้ปกป้องบ้านเมืองของฝั่งครุฑ แต่ครุฑากลับเอามาใช้ในทางที่ผิด ดังนั้นพระมัทธะเลยเอาตำรานั้นไปแก้ที่พระอาจารย์